เอาอีกแล้ว ลือสิงห์บีบกัลลาเกอร์ย้ายทีม ซานโตสออกยืมตัวสตารส์บูร์ก เชลซีอาจได้สปอนเซอร์จีน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้าวันเสาร์แบบนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูแล้วชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมอ่ะมาไปเริ่มข่าวของเรากันเลยแล้วกันเริ่มที่ข่าวของคอนเนอร์กาลาเกอร์ก่อนนะโอ้โหมีรายงานจากหลายสื่อเลยนะบอกว่าอาจจะมีการบีบให้กาลาเกอร์ย้ายทีมก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะ มีรายงานนะครับผมจาก Sky Sport นะฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผมแล้วก็มีรายงานจาก Talk Sport แล้วก็ตัวสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเลสกาด้วยนะครับผมอ่ะ เริ่มจากรายอทอมัสของ Sky Sport ก่อนนะบอกว่า เชื่อว่ากาลาเกอร์เนี่ยยังพร้อมที่จะพูดคุยสัญญาระยะยาวกับเชลซีแบบใหม่นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยกำลังจะพิจารณาตัวเลือกนะหลังจากที่สโมสรเนี่ยได้ตอบรับข้อเสนอของแอตเลติโกมาดริดที่34ล้านปอนด์ไปแล้วนะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่า กาลาเกอร์เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาในการตัดสินใจนะซึ่งแอตมาดริดเนี่ยกำลังรอเขาอยู่นะครับผมในขณะที่การค้าแข้งที่เชลซีเนี่ยอาจจะจบลงแล้วก็ได้ด้วยเหมือนกัน เชลซีเนี่ยได้ยื่นสัญญาใหม่ให้กับกาลาเกอร์นะเป็นสัญญา2+1 ปีไม่ใช่สัญญาระยะยาวนะครับผมเนื่องจากว่าเขาเนี่ยกังวลว่าในระบบการครองบอลของมาเลสกาเนี่ยของกาลาเกอร์เนี่ยอาจจะเป็นได้แค่ตัว rotation เท่านั้นเองนะ รายงานต่อจาก Sky Sport นะบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นสัญญาใหม่3ครั้งให้กับกาลาเกอร์เลยนะนับตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วง 2022 เดือนมิถุนายน 2024 แล้วก็เดือนกรกฎาคม 2024 ด้วยนะครับ โรมาโน่ยังมาพูดอีกนะบอกว่าแอตมาดริดเนี่ยต้องการคำตอบสุดท้ายภายในสัปดาห์นี้หรือดีลของกาลาเกอร์เนี่ยอาจจะล่มลงไปเลยก็ได้เชลซีเนี่ยจะพูดคุยกับกาลาเกอร์นะครับผมโดยมีเป้าหมายเพื่อให้อนาคตของเขาเนี่ยมีความชัดเจนในวันนี้นะสัญญา2+1 ปีที่เชลซีอ่ะยื่นให้ยังวางอยู่บนโต๊ะนะครับผมเชลซีเนี่ยยังต้องการหลีกเลี่ยงนะเคสแบบลูดิเกอร์ที่ย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวด้วยเหมือนกัน ไปต่อนะมีรายงานจากอเล็กซ์คุกของ Talksport นะบอกว่าเชลซีเนี่ยได้บอกกับกาลาเกอร์นะครับผมว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่อีกต่อไปแล้วและจะไม่ได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับผมเมื่อกลับมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วด้วยเหมือนกันเรื่องนี้เดี๋ยวไปพูดกันนะครับผมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีเมื่อคืนแล้วกันมี press con นะของเอนโซ มาเรสกานะครับผมก็ความพร้อมของจะเจอแมนซิตี้ในคืนวันนี้นะครับผมอ่ะ ทีนี้เนี่ยเอนโซ มาเรสกาพูดเรื่องนี้ว่ายังไงนะเขาบอกว่าเอาจริงๆนะผมเนี่ยตั้งใจจะเก็บนักเตะทุกคนไว้กับทีมเนี่ยแหละและนักเตะคนไหนก็ตามนะที่อยู่ในทีมของผมผมพยายามทำที่ดีที่สุดเพื่อได้ใช้งานพวกเขาสโมสรเนี่ยกำลังพูดถึงวิธีการแก้ไขนะและผมเนี่ยกำลังทำงานในเกมที่จะเจอกับแมนซิตี้สิ่งเดียวที่ผมพูดได้ก็คือเราเนี่ยกำลังติดต่อนะครับผมกับสโมสรนะเพื่อหาทางแก้ไขนะสโมสรเนี่ยเสนอสัญญาใหม่ให้กับเขานะและผมเนี่ยตอนนี้ก็ยังโฟกัสกับงานที่ pre-season ที่อเมริกาอยู่ด้วยเหมือนกันอ้าวก็ ก็ถ้าสมมติว่าจากบทความจากอะไรนะบทสัมภาษณ์ของมาเลสกาเนี่ยก็บอกเอ้ยก็เสนออยู่ก็พูดคุยสัญญาใหม่กันอยู่นะแต่ตอนนี้มันยังไม่ลงตัวเท่านั้นเองนะครับผมแต่ถ้ารวมทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักข่าวที่บอกว่าเฮ้ย กาลาเกอร์รอต่อสัญญาใหม่อยู่แต่ต้องการเป็นสัญญาระยะยาวไม่ใช่2+1 ปีมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้คิดว่าแบบมึงจะต่อสัญญากูเพื่อกันเพื่ออยากจะเพิ่มราคากูหรือเปล่านะนักเตะเขาก็มองแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ ภายในทีนี้แหละวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะรู้เรื่องนะว่าอนาคตของคอนเนอร์กาลาเกอร์จะเป็นยังไงรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะแต่ อะไรคู่ของท็อปสปอร์ตนี่บีบเนี่ยผมว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมคือโอ้จะทำแบบนี้2คนเลยเหรอมันถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าผมเป็นกาลาเกอร์แล้วโดนบีบแบบนี้ผมเป็นชาโลมาโดนบีบแบบนี้ผมแม่งอยู่ไปเลยอ่ะกูก็อยู่ไปเลยทำไมอ่ะก็ถ้าอย่างนั้นถ้ากวนตีนกันก็กวนตีนกลับก็ได้เหมือนกันถูกป่ะมันสามารถมองในมุมนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าอนาคตของกาลาเกอร์จะเป็นยังไงนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะไปพูดถึงโค้ชเกป้ากันหน่อยอันนี้เนี่ย รายงานจากรามันออสมันนะครับผมของ London World นะมีการบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่เกป้าเนี่ยกำลังพูดคุยกับเรอัลมาดริดอยู่ใช่ไหมหรือว่าดูกับทีมในซาอุอยู่ด้วยเหมือนกันนะล่าสุด มีรายงานว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยเป็นสโมสรล่าสุดที่แสดงความสนใจในการคว้าตัวเกป้าลิซาบาลากานะครับผมและยินดีที่จะตกลงค่าตัวกับเชลซีถึงยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องรอดูนะว่าจะตัดสินใจอนาคตยังไงนะเกป้าเนี่ย มีความสุขกับการเป็นเบอร์2ที่เรอัลมาดริดนะและเขาก็ยังจับตาดูสถานการณ์ของอังเดรูนินอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผม ฟิออเนี่ย ไม่แน่ใจ แต่ผมว่าปลายทางของเกป้าเนี่ยปลายทางของเกป้าอยากจะไปที่เรอัลมาดริดอยู่แล้วนะอยู่ที่สถานการณ์ของอังเดรูนินด้วยเหมือนกันท่านอย่างที่บอกนะ ผมว่า ของลูกากูของเกป้าเนี่ยคล้ายๆกันเลยคือรอใครสักคนหนึ่งอ่ะย้ายออกไปแล้วกูก็จะเข้าไปเสียบในตำแหน่งตรงนั้นเนาะประมาณนั้นแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องไปเราดูกันนะว่าฟีออนเนี่ยจริงจังแค่ไหนจะเป็นข่าวลือหรือเปล่านะถ้าเป็นแบบจริงแล้วแบบขายไอเดียผ่านขายโปรเจกต์ผ่านอะไรนะเกป้าก็อาจจะไปที่ฟีออก็ได้ดูเหมือนกันทีมทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะตลาดมันยังไม่ปิดอ่ะมันมีความเป็นไปได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอนะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าสุดท้ายเกป้าจะได้ย้ายไปอยู่ทีมไหนแต่ผมมาถามตอนนี้ เรอัลมาดริดยังเป็นปลายทางที่เกป้าอยากจะไปมากที่สุดอยู่ด้วยรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่2ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะก็ชัดๆเลยนะครับผมอย่างที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่าอังเดรซานโตสเนี่ยเตรียมที่จะไปยืมตัวกับสตาร์สบวกนะครับผมแล้วก็ ประกาศอย่างเป็นทางการจากทั้ง2สโมสรเลยนะทั้งเชลซีด้วยนะครับผมแล้วก็สตาร์สบูร์กด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้รูปก็ชัดเลยนะ บอกว่าอังเดรซานโตสเนี่ยจะไปยืมตัวที่ซาลซ์บูร์กจนจบฤดูกาลนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าผลงานจะเป็นยังไงนะก็อย่างที่บอก ก็ซานโตสไปแล้วเหลือเคเลบไวลี่เดี๋ยวรอประกาศหรือเปล่าไม่รู้นะส่วน คนที่ได้ไปก่อนหน้านี้นะครับผมอย่าง เกียววาดูเอก็ย้ายไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าขุมกำลังของซาลซ์บวกเนี่ยในยุคของเลียมโรซิเนียเนี่ยจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไงจะบินสูงได้แค่ไหนรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายนะครับผมกับข่าวของเงินเงินทองทองเนี่ยสปอนเซอร์นะครับผมโอ้โหอันนี้มีหลายอย่างมากเลยนะตอนนี้นะครับผมก็บอกว่า อันนี้เนี่ยรายงานจากลูคัสบัสเซกนะครับผมของสปอร์ติโกนะบอกว่าเชลซีมีความคืบหน้าในการเจรจากับบริษัทจากจีนนะซึ่งยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นสปอนเซอร์ส่วนไหนของเสื้อนะจะเป็นแขนเสื้อหรือว่าจะเป็นคาดอกนะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมเต็งเนี่ยเขาเรียกนะบริษัทที่เต็งเนี่ยมีอยู่2บริษัทนะครับผมนั่นก็คือเนี่ยไซลุนไซหลุนอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ลิงหลงก็เป็นบริษัทยางทั้งคู่นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าออกจะเป็นยังไงนะก็อย่างที่บอกนะก็ไซหลุนใช่ไหม ลิงหลงลิงหลงหลิงหลงโอ้โหแม่งชื่อแม่ง <laughs> ไม่รู้จะออกเสียงยังไงทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะก็เป็นบริษัทยางทั้งคู่นะครับผมก็ไม่รู้จะหน้าตามาเป็นไงเลยทำรูปมาให้ดู เป็นไงโอ้โหแม่งนั่งรีทัชตั้งนานก็ถ้าออกมาเป็นแบบนี้ก็ ผมชอบขวามากกว่าว่ะทุกคนชอบอันไหนก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมทำไว้ให้แล้วก็น่าจะเป็นคาดอกละมั้งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะก็ต้องรีบหาสปอนเซอร์คาดอกมาเร็วที่สุดอะไม่งั้นมันโล่งๆนะจะเป็นแบบ Infinite Athlete ต่อมันก็เกินสัญญาเขาไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าใน2บริษัทนี้จะเป็นบริษัทไหนหรือว่าจะเป็นบริษัทอื่นไปเลยนะเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมไซหลุนกับหลิงหลงประมาณนี้นะครับผมจำชื่อกันไว้ดีๆแล้วกันนะครับผมแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นไงข่าววันนี้นะ บีบกาลาเกอร์ย้ายจริงหรือเปล่าคิดเห็นยังไงลองแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็ซานโตสไปยืมตัวซาลซ์บวกแล้วรอดูผลงานแล้วกันนะแล้วก็คิดว่าหลิงหลงหรือไซหลุนคิดเห็นว่าคิดไปอันไหนชอบอันไหนลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไปได้เหมือนเดิมลองคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องbordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย